อวยพรหน่อย
ขอให้
อยู่ในแมส
ปลอดภัย ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ไปทำความฝัน ให้สำเร็จ
เยอะไปแล้ว
เตรียม pre-order ขอ อะไรดี เดี๋ยวจะ pre-order
เอาเงินมาให้ไหม
กลับมาเลี้ยงน้องด้วย แค่นั้นแหละ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เข้ามาใน gate แล้วครับ คือข้างในก็ ไม่มีของกินอยู่เลยครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นของกินอะไรเลยครับ ทุกอย่างก็คือ ปิดเงียบ มาก
ครับสำหรับเอกสารที่ใช้ในการเดินทางออกนอกประเทศช่วงนี้ก็จะมีผลตรวจโควิดที่เป็น negative ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มีตัว Passenger Locator Form นะครับที่ต้องกรอกก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็มีตัว ซี ที เอ็ม นะครับเป็นเอกสารยืนยันว่าเราได้ทำการจองตัว Quarantine Hotel เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยเป็น Red list นะครับผม ผมชอบอันนี้มากเลยนะครับ เป็นภาพจำลองแสดงการเดินทางนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรากำลังออกจากประเทศไทยแล้ว และนี่ก็เป็นอาหารมื้อแรกบนเครื่องบินนะครับ เป็นผัดไทยไก่นะครับ รสชาติก็โอเคเลย อาหารยังร้อนๆอยู่นะครับ ก็การเดินทางนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คืออัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ก็เดินทางยาวนานมาก เดินทางยาวๆเลย หลับยาวๆ ตื่นขึ้นมาก็เนี่ยครับ ใกล้อัมสเตอร์ดัมขึ้นทุกทีแล้วครับผม พอถึงอัมสเตอร์ดัมก็เช้าพอดีเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาบนเครื่องบินที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่ามีแต่หลับอย่างเดียวเลย ก็ผมลืมบอกไปนะครับ ผมบินกับสายการบิน KLM นะครับผม ถ้าเราจองในเว็บไซต์ของ KLM นะครับผมแล้วเลือก Passenger เป็น Student นะครับ เราก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลย ปกติกระเป๋า Baggage นะครับจะได้แค่ หนึ่ง ใบนะครับผม น้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโล แต่ถ้าจองเป็น Student นะครับจะได้ทั้งหมด สอง ใบ ก็ได้ทั้งหมด สี่สิบหก กิโลเลย ก็คือเหมาะสำหรับผมมากๆที่ขนย้ายบ้านข้ามประเทศแบบนี้นะครับ นี่ก็ผมก็ไปเปลี่ยน transit เครื่องที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ แล้วก็บินต่อตรงไปที่ London Heathrow Airport เลยนะครับ พอถึงที่ลอนดอนนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเป็น Red List Country นะครับ ต้องกักตัวที่ Quarantine Hotel ที่รัฐบาลจัดให้นะครับผม พอเราลงจากเครื่องปุ๊บ เราก็ต้องเดินตามป้ายสีแดงที่เขียนว่า Red List Arrival เลยนะครับผม ก็คือไม่หลงแน่นอน ป้ายมีตลอดทางนะครับผม และเนื่องจากสายการบินที่ผมบินลงนะครับ บินลงที่ Terminal สาม แต่ทุกคนที่มาจาก Red List Country นะครับ ต้องไปรวมตัวที่ Terminal สี่ อันนี้ผมก็ต้องมาขึ้นรถบัส เพื่อที่จะไปที่ Terminal สี่ เลยนะครับ โดยที่ก่อนขึ้นรถบัสนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มามาขอเลขเอ่อ baggage tag นะครับ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะหยิบกระเป๋าจาก Terminal สาม ของเรา แล้วก็ย้ายไปที่ Terminal สี่ ให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบกเองเลยนะครับผม อันนี้ก็คือดีมากๆ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการจัดการของที่นี่ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าจะมีระบบตรวจสอบมากขึ้นครับ แต่ว่าก็ยังมีการจัดการที่ดีอยู่ทำให้เอ่อไม่งงนั่นเอง พอไปถึงที่ Terminal สี่ ปุ๊บก็ไปถึงตม.เลย ก็คือตม.ผมแถวสั้นมาก หลังจากที่ผมผ่านตม.มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาเอากระเป๋า ซึ่งใน step นี้นี่รอนานมาก แต่ผมก็เข้าใจแหละครับ กว่าจะเคลื่อนย้ายจาก terminal หนึ่งมาอีก terminal หนึ่งก็คงใช้เวลานานพอสมควรนะครับ และแล้วกระเป๋าผมก็มาถึง <laughs> กระเป๋าสีเหลืองนี้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่สนับสนุนกระเป๋าใบนี้ ก็คือเพื่อนซื้อให้ตอนผมรับปริญญาตอนปริญญาโท ก็ สงสัยเพื่อนก็คงกลัวผมหลงๆลืมๆแหละ ก็เลยเอาสีแบบที่เออไม่น่าหลงมาให้นะครับ สีเหลืองเลย โดยก่อนรับกระเป๋าเขาก็จะแจกใบแยกตามโรงแรมนะครับ แยกตามสี อันนี้ผมก็ไปที่สีแดง แล้วก็ไปที่รถบัสเลย
ถึงที่พักแล้วครับ เราจะมาดูที่พักกัน ที่พักก็จะเป็น อันนี้ห้องน้ำ ปกติเลย ก็มีแชมพูอะไรให้เรียบร้อย ผ้าเช็ดตัวเยอะมาก โอเค ไปห้องน้ำฝักบัวนะฮะ อ๋อ มีเตารีด กับที่รีดผ้าให้เรียบร้อย มีไม้แขวนเสื้อ มีทิชชู่เปียก แอลกอฮอล์ อันนี้อะไรนี่ อันนี้ soft facial tissue นะฮะ นี่อะไรไม่รู้ ถุงขยะ แล้วก็มีพวก ชากาแฟ นม น้ำเปล่า มีทีวี ก็เตียงสองอัน ส่วนวิวก็เป็นวิว สนามบิน สักส่วนหนึ่ง นี่บนทีวีมันก็เขียนเลยครับ สิทธินนท์มิสเตอร์สิริพันธ์ทอง รูปนี้นะฮะ อันนี้โรงแรมที่ผมกักตัวก็จะเป็นโรงแรม Holiday Inn Express นะครับ ตรง ตรง London Heathrow ที โฟร์ นะครับ Terminal สี่ นะครับผม เอ้ย ถึงที่พักแล้วนะครับผมก็คือถึงเร็วมาก ถึงเร็วชนิดที่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายคลิปตอนขึ้นรถบัสไปไหนเลย คือเหมือน ห้า นาทีปุ๊บถึง ตอนแรกก็นึกว่าไม่ใช่ที่เราหรอกอะไรอย่างงี้ ทีนี้พนักงานก็มาเรียกสิทธินนท์อะไรเงี้ยก็เอาเดินลงไป เอาถึงแล้วเหรอเนี่ย ก็คือไม่ได้อัดคลิประหว่างทางมาเลยว่ารถบัสเป็นยังไง คือ ห้า นาทีถึงเร็วมาก พอมาถึงปุ๊บเขาก็จะขอพาสปอร์ตเรา แล้วก็ให้เรากรอกเอกสารข้อมูลส่วนตัวที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แพ้ยาแพ้อาหารไหมอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะแจก เอ่อ คู่มือนะครับ เป็น Hotel Welcome Pack นะครับ ก็ในนี้ก็จะมีข้อมูลกฎระเบียบต่างๆของโรงแรม เบอร์โทรติดต่อ service ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง คิว อาร์ Code ที่เอาไว้สั่งอาหารทั้ง สิบ วันด้วย นอกจากนี้ก็จะมี เอ่อ บริการซักผ้าที่แจกมาให้ แล้วก็ตารางการกักตัวนะครับ เขาก็บริการดีเลยครับ คือ เดินมาส่งของทุกอย่างถึงหน้าห้องเลย บางครั้งเขาแจกถุง ที่เป็น lunch boxes นะครับผม ก็คือตอนนี้ก็ถึงเวลาบ่าย บ่ายกว่าๆแล้ว บ่ายแก่ๆแล้ว เขาก็เลยแจกเป็นแซนด์วิช แล้วก็ขนมน้ำมาให้นะฮะ ก็ เดี๋ยวขอตัว ไปกินแล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะ สกปรกมากเลยทีเดียวทั้งวัน ยังไงก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้แหละครับผม ก็เดินทางไม่ยากลำบากมาก ยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวการกักตัว สิบ วันของ Quarantine Hotel ที่ประเทศอังกฤษให้ทุกคนฟังนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสครับ วันนี้ขอตัวไปพักแล้วนะครับ บ๊ายบาย